ดีครับวันนี้เราก็มากับเว็บ kmmth.com กันอีกเช่นเคยนะเว็บปั๊มไลค์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมทั้งปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะเว็บนี้ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะสามารถกดเข้ามาสมัครสมาชิกกันตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็กรอกข้อมูลกันตามนี้เลยนะฮะ แต่ว่าผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะก็เลยจะเข้าระบบเลยละกันนะผมเดี๋ยวผมจะมาสอนปั้มไลค์นะวันนี้ เข้าสู่ระบบเลยฮะ ก็วันนี้ก็จะมาปั้มไลค์ตัวนี้เลยนะครับผมตัวฮอตของเว็บนี้เลยนะก็คือ ปั๊มผู้ติดตามปั๊มไลค์ราคาถูกที่สุดนะครับผมรับประกัน30วันนะตัวนี้เลยครับผมขึ้นไวมากนะ แล้วเราก็มาเลือก ตัวบริการนะครับผมเราก็จะมาเลือกตัว ถูกใจโพสต์อันนี้เลยนะ ก็อันแรกเลยนะครับผมแล้ววิธีการทำนะครับผมสามารถอ่านเอาได้นะหรือว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาดูคลิปของผมก็ทำตามกันได้เลยนะครับผม ก็ลิงก์ที่เราต้องไปเอานะฮะก็คือลิงก์ภาพที่เราจะลิงก์โพสต์ที่เราจะทำหรือว่าภาพที่เราจะลงนั่นเองนะฮะ ก็ผมจะโพสต์กันสดๆตรงนี้เลยแล้วกันนะเอาเป็น ไงนี่นะครับผมนี่เพิ่งโพสต์กันหลัดๆเลยนะ แล้วก็นะครับผมวิธีการทำนะอย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ไลค์ขึ้นนะเราต้องตั้ง แก้ไขก่อนนะให้เป็นสาธารณะนะผมความเป็นส่วนตัวนะต้องปรับเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่เป็นสาธารณะจะไม่สามารถปั๊มได้นะแล้วเราก็คัดลอกลิงก์กันเลยครับ เอาลิงก์ที่ได้มานะมาใส่ในตัวเว็บนะครับผม ปริมาณก็เลือกกันได้เลยนะอย่างผมนี่100บ่อยแล้วนะ รอบนี้ลองสัก150ละกันนะผมลอง สัก300ไปเลยดีกว่านะว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่านะฮะ ก็โอ้โห300ไลค์นะ14 บาทเท่านั้นเองนะครับผมรอคำสั่งซื้อนะแล้วก็กดสั่งเลยครับผม พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะเราก็กดมาที่จุด3จุดตรงนี้นะ ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะผมแล้วเราก็สามารถไปดูได้นะว่าเราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วหรือยังนะตอนนี้ของผมก็รอดำเนินการอยู่นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะผมยังไม่ได้เติมเครดิตมาใช้ในการปั๊มนะสามารถเข้ามาที่การเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะฮะ สามารถใช้ได้ทั้ง QR code นะครับ True Money Wallet และบัตรเดบิตนะ ครบวงจรกันเลยทีเดียวนะครับผมและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะว่าอยากจะแนะนำเพื่อนนะสามารถมาที่แนะนำเพื่อนได้นะคัดลอกลิงก์ของคุณส่งไปให้เพื่อนนะได้ค่าแนะนำ 5% นะครับผม ก็มาดูกันที่ประวัติต่อเลยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะผมรอสักครู่นะไม่นานเท่าไหร่นะฮะ ก็ตอนนี้นะครับผม ก็กำลังดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็เข้าไปดูกันในโพสต์ล่าสุดของเราในเฟซได้เลยนะครับผมก็ตอนนี้ นี่ไงครับผมขึ้นมาแล้วนะฮะ127ไลค์แล้วนะ ก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะฮะตอนนี้พอระบบเริ่มดำเนินการแล้วนะครับผม ก็ขึ้นไวมากนะ ถือว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะครับผม จะถึง300ไลค์ก็คงอีกไม่กี่นาทีนะฮะ นี่ครับผมรี1ครั้งก็ขึ้น1ครั้งเลยนะ ทีละ10ทีละ10เลยนะครับผม คนติดตามไอ้คนกดไลค์ก็เป็นคนจริงๆนะครับผม บริการไวมากนะฮะเว็บนี้ แนะนำเลยครับผมเว็บ kmm.th.com นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะสมัครก็สามารถ สมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ